เป็นข่าวเศร้าช็อกวงการเพลงลูกทุ่งครับ โดยเฉพาะวงการนักจัดรายการลูกทุ่งชื่อดังครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยดีเจอ้ายป๊อปครับได้เสียชีวิตลงแล้วนะฮะหลังจากที่ได้เข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานหลายเดือนครับ วันนี้คม Recap ของเรานะฮะขอพาไปย้อนทำความรู้จักดีเจชื่อดังกันสักหน่อยครับ ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะทางเพจลูกทุ่งมหานคร แอล ที เอ็ม เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า นะฮะได้โพสต์อาลัยถึงดีเจอ้ายป๊อปของชาวลูกทุ่งมหานครครับว่าขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของดรโสภัทรนาสวัสดิ์หรือว่าดีเจอ้ายป๊อปที่เป็นที่รักของพวกเรา ชาวลูกทุ่งมหานครด้วยนะคะ หลับให้สบายอ้ายป๊อปจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปค่ะ ซึ่งดีเจอ้ายป๊อปหรือว่าดรโสภัทรนั้นนะครับยังเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรการสร้างสรรค์ดิจิทัลคอนเทนต์และก็สื่อจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตอีกด้วยครับ โดยแฟนๆนั้นนะฮะได้รับข่าวเศร้าครั้งนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของการจากไปของดีเจอ้ายป๊อปนั้นเมื่อช่วงบ่ายวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาฮะหลังจากที่ผู้เสียชีวิตนั้นได้เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลมานานหลายเดือนสำหรับดีเจอ้ายป๊อปนั้นนะฮะถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากและก็ได้รับรางวัลมามากมายครับไม่ว่าจะเป็นในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะฮะกับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ สาขาศิลปวัฒนธรรม จากสำนักนายกรัฐมนตรี ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับรางวัลชนะเลิศการประกวดการจัดรายการวิทยุ
Smile Radio Announcer Contest
ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ รางวัลชนะเลิศการประกวดดนตรี Thailand Coke Music Award ประเภทโฟล์กซองครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ ชนะเลิศการประกวดภาพถ่าย สนุกสนานในชีวิตกับเซ็นทรัล ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ รอบชิงชนะเลิศการประกวดการจัดรายการวิทยุ Young Radio Talent Contest ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะฮะ รอบชิงชนะเลิศการประกวด
Mixing ดี เจ Denon Digital ดี เจ Contest
ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดดนตรี M C O T Band Challenge ประเภทโฟล์กซอง และก็ในปีเดียวกันครับ ชนะเลิศการประกวดดนตรี M C O T Band Challenge ประเภทวงดนตรีครับ ต้องขอแสดงความอาลัยกับการจากไปของดีเจดังด้วยครับ เชื่อว่าผลงานของท่านนั้นนะฮะยังคงตราตรึงอยู่ในใจของผู้ฟังตลอดไปครับ